วันนี้เรามาเจอร้านอาหารกัมพูชานะคะ
น่ากินมากเลยอ่ะมันมีอะไรบ้างเนี่ย
มีปิ้งปลาด้วยเนี่ยมีไก่ย่าง
ใครว่าน่ากินบ้างคอมเมนต์หน่อย
เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้างร้านนี้ จุมเรียบ
จุมเรียบซัว
ค่ะจุมเรียบซัว
โอ้ยมีปลาดุกด้วย
ปนมา
មួយប្រាំពាន់មួយមួយ ហាសិបបាត
พัน ห้าสิบบาท
มวยมวยปามปวน
ចា
อ๋อ
ห้าพันเรียวอันนี้นมมันจ๊อก
เฮ้ยอันนี้ โอ
ទឹកសឡ ខ្មែរនំបញ្ចុកទឹកសឡខ្មែរ
้ อ๋อไต้
សម្ល ខ្មែរ
ไต้
ត្រី
อ๋อ
ไตร
ให้เขาคนให้ดูหน่อยได้ไหม
ត្រី នេះ
ให้เขาคนให้ดูหน่อย โอ้ยนี่นี่นี่
อุ้ยน้ำยาปลา
โอ้ยใครว่าน่ากินบ้างครับกดบนหนึ่งมาหน่อย
ปนมานมมันจอก
ปนมันนมจ๊อก
មួយចានហាសិបបាត
อ๋อ
ห้าสิบบาทอ๋อ
ห้าพันเรียวหนึ่งจานห้าพันเรียว
เฮ้ยเราไปดูอันนี้หน่อยไหมมันมีมันมีปิ้งย่างด้วยเนี่ยอ๋อนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงเขาบอกไปดูได้อ๋อไหนไหนอยู่ไหนอ่ะนี่นี่นมมันจ๊อก
อ๋อไปดู นมมันจอก
ទៅឃើញតាមទូរស័ព្ទឃើញតាម
อ๋อปลาฮอกโอ้ยปลาฮอกปลาฮอก
នំចឹក ទឹកប្រហុក
ប៉ុន្តែ អានេះហឹរអានេះអត់ហឹរ
อ่า
ហើយទៅមានបន្លែ គេមកលក់គេ
เฮ้อ อ่าเฮ้ยชอบชอบอ๋อนี่นี่นี่
ក្របមួយត្រីដៃ
เฮ้ยน่ารักมากเลยคุณลุงคุณป้า <laughs> อ๋อกุณจรัน
ញ៉ាំអីញ៉ាំ
ยำ
อ่านี่นี่วันนี้เอาตรงนี้ ดาวนี้ไหม
อันนี้เหรอ
มุย มุยมุย
มุยมุย อันนี้ชิคเก้นเหรอไก่
<laughs>
អានេះសឡប៉ាសឡកកូ
អានេះស្ល កកូ
ปลา ปลา
สล็อกโก
กระโต
ក កូ
មាន ស្លមកជូរត្រីឆ្អើ
ไตร
ไร
ចាស្លមកជូរ ត្រីឆ្អើ
อ๋อไตร
អានេះស្លមកកូត្រីត្រី
เอาตัวนี้ก็ได้
แล้วก็นมมันจ๊อกไหม
นมมันจ๊อก
เออ
តូចយក ទៅធំ
อันนี้มุยนี่มุย
อ๋อนี่ไงนี่ไงคุณลุงเข้ามาให้ดูน่ารักจังเลย <laughs> อ๋อต้มปลา
នេះនេះនេះសឡមកជូរត្រី ឆ្អា នេះសឡមកជូរ គ្រឿងនេះ
ស្ល ស្លខ្មែរ
នំបញ្ចុក
อ๋อนมมันจ๊อก
อ๋อนมมันจ๊อก
នំបញ្ចុកសឡនេះ
อ่
ឲ្យគាត់
อ๋อน
า
ឲ្យគាត់មើល
มมันจ๊อกนมมันจ๊อกมุย
นมมันจ๊อกมุยแล้วก็เนี่ยถ้าเธออยากจะเอานี่ไปเสริมก็ได้เออจะได้ไม่ต้องเยอะเกิน
นี่ ปนมานนี่ไตรจะ
មួយហា
ไตอันแดง
តែ ដែរ
មួយ ហាសិបបាត
ไตอันแดง
หนึ่งตัวห้าสิบบาท
อ่า
ไรอันเตรงเอามุย
មួយ
มุยอันนี้มุย
อ๋อกุลเฮ้ยเดี๋ยวอยากเห็นเขาปิ้งนี่ครับ นี่นี่เขาปิ้งให้ดู ปลาดุกนะครับปลาดุกย่างที่นี่นะขอบอกเลยนะอร่อยเป็นเป็นตัวไม่ใหญ่เกิน
ใช่ แล้วทุกคนที่นี่นะเป็นหมู่บ้านที่แบบมีปิ้งปลาแล้วก็มีขนมตาลเยอะมากเลยค่ะอยู่ที่เสียมเรียบกัมพูชา
อ่า เปียดะ
เรียดะ
อ่าเปียดะ
เรียดะ
ភេកបងមុំសាមញ្ញតាមនេះមើលឯងមើលភេកបងតើខ្លួនឯងឃើញភេកបងអឺឃើញតាមទូរស័ព្ទហ៎
อ๋อตามโทรศัพท์
อ๋อ
ចា
เฟซบุ๊ก
ออกุลออกุลจรัน
<laughs>
ឃើញ ភេកបងដែរ ញ៉ាំតាមមាត់សមុទ្រទឹក
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ <laughs>
អីបងឃើញចាអញ្ចឹង បងញ៉ាំ គ្រប់កន្លែង
อ๋อ ออกุลจรัน
คือพี่เขาบอกว่าเขาเคยเห็นพวกเราใน Facebook นะครับในโทรศัพท์ออกุลจรัน
เขามีส้มตำไหมไอ้ปะ
บอกละฮองปะฮอก
บอกเรา
បលហងមាន
อ๋อปนมันปนมัน
មួយចាន
มวยจานมวยหมื่นเอาไหมมวยจานมวยหมื่นมุย
บกละห้องมุย
บกละฮอกปะฮอก
យកមកទេមកបងមកទេ
ฮะ
ฮะ
ទេ
ปะเต้
ទេ
ปะปะเต
ហិលហិលយកហិល
อ๋อเฮ้อเอาเผ็ดไหมเผ็ดไหม
อ๋อ
เอาเฮ้อเฮ้อสิ
พริกสี่เม็ด
อ่า
สี่เม็ด
<laughs> นี่นี่เราเราเห็นในนี่แล้วอยากกินมากเลยอ่าเธอลองคนดูหน่อย
นี่ ทุกคนอันนี้คือขนมจีนที่กัมพูชานะคะหรือคนกัมพูชาเรียกว่านมมันจอกนะคะเป็นน้ำยาปลาค่ะ
อ่า โอ้ยน่ากินมาก
តូច មួយ
นี่ น่ากินมาก จานละห้าสิบบาท
เออ
เดี๋ยวไปนั่งข้างในลูก
ไป ดาวลองกดให้ดูหน่อยได้ไหมว่าว่าอันนี้อันนี้ประมาณเท่าไหร่ ปนมัน
อันนี้ สองหมื่นห้าหรอ
ให้เขาจิ้มให้หน่อย
នេះលុយខ្មែរលុយខ្មែរ
ค่ะแม่
លុយខ្មែរ
เท่าไหร่
สามหมื่น
អើ
สามหมื่น
สามหมื่นอันนี้
สาม
มุ้ยอ่า
อ๋อ นี่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ เป็นเป็นเซตใหญ่คล้ายๆแบบเซตแหนมเนืองเซตใหญ่ประมาณนั้นเออ
ใช่ เออเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไง
เออ
จะอร่อยไหมเดี๋ยวมาลองกินดู
เดี๋ยวนั่งตรงไหนดี อ่าโหนี่ครับบรรยากาศร้านจะมีเปลให้นอนเฮ้ยดาวไปนั่งข้างในไหมหรือตรงนี้มาตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ตรงนี้มันสว่างนะลูก
เออ
หุ้ยมีเปลให้นอนนะ
ดาวนั่งตรงนี้เลยก็ได้
นี่
นั่งเปเลย
ระหว่างรออาหารแล้วก็นอนเปลรอค่ะ
คือชอบเวลามากินข้าวที่กัมพูชาอย่างนี้นะ
ถ้ามันสีขาดบ่
ไม่ขานี่มันเป็นแข็งแรงเลย
บ่ โอ้ยสบาย
<laughs> วัน
มีแบบนี้ก็ดีนะลุงนะ
สมใจเลยนมมันจอก
ใช่
มากัมพูชานี่บอกเลยว่าอะไรนะดาวอยากมากินนมมันจอกเลยแหละ
นมมันจ๊อก เฮ้ยมาดูเอามาดูหน่อยลุงเขามีอะไรบ้างอะ
<laughs> นี่ครับที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นเมนูนี่ไงนมมันจอก
นมมันจ๊อก
เออ
อุ้ยต้มปลาเขาก็น่ากินนะลูกปลากดบอกเขาต้มปลากด
มี มีแต่แบบน่ากินทั้งนั้นเลยอ๋อนี่ไงเขาบอกให้พริกอ๋อนี่ไงมันมี
អានេះ បាញ់ឆែវបាញ់ឆែវ
โอ้บันแช่
បាញ់ឆែវ
บันแช่
มันแช่วไข่เจียวเหรอลูก
ไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นแป้ง
นี่ไงที่เธอสั่ง
ไหน
สองหมื่น
เฮ้ยโดยคะเนีย
ដូចគ្នាដូចគ្នា អានេះ នេះនេះ អឺ
อ๋อเอาอันนี้เอานี้ อ่ะเอาเอาปี้ปี้
អូខេ
ปี้โอเคเอากนจารันเราสั่งเซตสองหมื่นแทนแล้วกันสองหมื่นเรียวประมาณเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
เอออันนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนนะเดี๋ยวไปบอกเขาก่อน เนี่ยปี้ อ่านี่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  อ่าออกกุญจารัน
ចេះនេះគេចំណាំមុខ ខ្ញុំស្គាល់ខ្ញុំស្គាល់តាមទូរស័ព្ទខ្ញុំឡើងឆែកលេខ
โอ้ ออกกุญจารัน <laughs> นี่เขาจะมี
น้ำล้างมือ
น้ำมาให้ล้างมือก่อนกินข้าว
เธอว่าลิปฟินเวอร์กันน้ำไหม
ไหนเขาดูหน่อยเฮ้ย
เอาทิชชู่มาจะซับให้
อ่ะ เฮ้ยยังอยู่ นี
ก่อนกิน่ข้าวก็ทาลิปฟินเวอร์มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ ออกุญจรันโอ้โหดู
น่ากินจังเลยลูก
อุ้ยแล้วแบบอันนี้แค่ชุดสองหมื่นเรียวนะอุ้ยมันได้เยอะกว่าในรูปอีกนะไอ้ขนมจีนเนี่ย
ใช่ ขนมจีนนมมันจอกแล้วก็มีผักให้ด้วย
เยอะมากเลยออกุญจรันโอ้ย
ว้า วออกุญจรั ทุกคน อันนี้คือส้มตำกัมพูชานะคะ หรือคนกัมพูชาเรียกว่าบกละฮอง
บกละหอง
อุ้ยน่ากินมาก
ปะฮอก บกละหองปะฮอก
អបុកល្ហុងក្តាម
อ๋อบกละหองกระด้าม
อุ้ยอยากลอง
เออ
ขอชิมเลยได้ไหมลูกอุ้ยน้ำลายแตก
นี่นี่ อ่ะ
ขอใส่มือได้ปะ
แล้วแต่เลย
บ่เอาซอนปะ
เออ
ปะฮอกบกละฮอง
ផលក្តាមវាប៉ាតេ
ตาดามเดบาเต้อ๋อหมูยอแน่เลย
เอาลองชิมดู อ่า
เดี๋ยวมาลองกินนะคะ อันนี้คือส้มตำกัมพูชานะคะ อยู่ที่เมืองเสียมเรียบนะคะ อุ้ยรสชาติจะเป็นยังไง ขอใช้มือนะคะ น้ำลายแตกเลยอ่ะ เขาทำน่ากินมากเลยอ่ะ
มันมันต้องกินมือ
ใช่
เฮ้ย
อันนี้เป็นตำปูปลาร้า เขาใส่หมูยอมาให้ด้วยนะ อุ๊ยสีน่ากินมาก
อื้อหือ คำนี้ อุ้ยกลืนน้ำลายน้ำเลย เออนี่ดาวใส่ใส่ขนมจีนได้นะ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
เฮ้ยหอมหอมปลาแดกวะ
ข้าวเลยอ่ะ ปลาแดกถึง ลุงอร่อย
นี่ครับ
อันนี้ประมาณหนึ่งหมื่นเดียวนะ
เออ
อืม ถูกใจมาก ชะงันอุ้ยมาแล้วละ
ให้ให้ให้กี่คะแนน โอ้โหนี่
เก้าเก้า
ออกุลจรันโอเค ออกุลจรัน
มาค่ะทุกคนมากินขนมจีนกัมพูชานะคะ อุ้ยน่ากินมาก
เออ
มีผักมาให้ด้วย เฮ้ยเขามีเกลือให้น้ำพร้อม เดี๋ยวมาลองชิมดู เซตนี้ประมาณห้าหมื่นเรียวนะคะ หรือประมาณ
ใช่เหรอ
สี่สิบ เอ้ย
ห้าพัน
ห้าพันเรียว พูดผิด
<laughs> ตกใจหมด
พูด
<laughs> ถ้วยละห้าร้อยเลยเหรอ
หิวเขาลิน บอกผิดบอกถูก
นี่นี่
ถ้วยละประมาณห้าพันเรียวนะคะ
นี่นะครับก็จะมีเซตอะไรมาบ้างขอดูหน่อย
อันนี้เซตนี้ก็จะมีผักนะคะ อันนี้ผักอะไรลุง ไม่เคยกินเลย
เออมันเหมือนเอ้ยคล้ายๆดอกแคบ้านเฮาแต่โมแมนเนาะ
ดอกอะไร
คล้ายๆดอกแคไหมแต่ไม่ใช่
คนกัมพูชาดูอยู่อันนี้คือดอกอะไรหรือมีใครรู้
โอ้นี่
อากุลจรัน
ออกุลจรันไตอันแดงอ่า
ไตรอันแดงใส่วางใส่ในนี้เลย
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววางตรงนี้ก่อน
นี่ ทุกคนมาดู แล้วดูสีน้ำยาเขาน่ากินมาก
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะแบบไอ้น้ำยาปลา
น้ำยาปลา
น้ำยาปลามีไตร
น้ำยาปลา ใช่ ข้างล่างเขาก็ใส่ผักมาให้ด้วยนะเนี่ย
มาลองชิมดูนะ
รสชาติจะเป็นยังไง
แล้วเขาจะมีที่นี่ให้ด้วยพริกกับอะไรนะ
มะนาว
มะนาวมา
มาค่ะทุกคน
อุ้ยน่ากินมากเลยอะ
หอมนะ อันนี้เป็นน้ำยาไตร น้ำยาปลา
เป็นน้ำยาปลาแล้วก็ใส่อะไรนะ ปีกล้วย
อืม
เป็นไง
ชะงัน
เลอะปาก เฮ้ย
ชะงัน ชะงันนะ
<laughs>
อืม
อุ้ยน่ากินมากเลย
ใส่มะนาวลงไปเพิ่ม
เราต้องเติมมะนาวหน่อยนึง
ใช่ นี่ ชะงันนะ
<laughs>
อุ้ยชอบนะลุง
เฮ้ยดาว เธอต้องกินกับปลาไหม ปลาดุกปลาดุก
อืม
ต้องเอาปลาดุกมานี่
ลองเอาปลามาใส่
นี่เราสั่งปลามาด้วย
เนี่ย อันนี้เป็นปลาดุกย่าง
น่าจะเป็นปลาดุกนาไหม
ใช่ ตัวแบบนี้น่าจะปลาดุกนา
ไม่ใหญ่เกินเนาะ
เออ
พอดีพอดี
អានេះ ទឹកអែម
โอ
អានេះ ដាក់ស្រុកញ៉ាំ
้
อ๋อ
อ๋อ
ใส่ในนี้ อ๋อออกุลลุงเอาช้อนให้หน่อย
เออเขาเขาเขาบอกว่าให้ลองใส่อันนี้ดู
ออกุลจรัน แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกเขาเขาเรียกว่าอะไร
อ่า อ่าลองใส่ดูก่อนสักหน่อยหนึ่งเพื่อแบบเออ
มีถั่วด้วยนะ
มันจะเป็นแบบเติมความมันๆมาหน่อยหนึ่ง
ซิมเบิง
เออ
ใส่เข้าไปแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองชิมดู
นี่ครับเป็นขนมจีนนะ โอ้เฮ้ยไม่เคยเห็นนะเขาเติมไอ้เนี่ยแบบเนี้ย
ถั่ว
มาลองชิมดู จะเป็นยังไง
อืม
เติมอันนี้มันเป็นไง
มันมีความหวานขึ้น
อ๋อมันเป็นซอสพริกบวกความหวานหน่อย
อืม ใช่ แล้วก็มันกินกับถั่ว มันมันมันหอมถั่ว
ๆนี่ครับ พี่ๆคนกัมพูชาดูอยู่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เอามา
ช่วยคอมเมนต์หน่อยไม่ใส่หมดเลยเหรอแล้วแสดงว่าเข้าเลย
อร่อย เข้า
เออ
อร่อยลูก
มันจะเป็นน้ำพริกถั่วเหรอ
อืม
ถั่วแบบ
มันออก
ตำตัดหวานหน่อยนึง
ใช่สำหรับคนที่ชอบหวาน
ให้กี่คะแนนขนมขนมจีน
ประมาณ แปดจุดห้า
แปดจุดห้า
อืม
เออ นี่ อือ
อืม
มา
แต่อันนี้เข้าไปไม่ผิดหวังเลย
มันไอ้นี่ขึ้นใช่ไหม
อืม
มันกลมกล่อมขึ้น
มันหวานขึ้น แล้วใส่ปลาลงไป
เออลองใส่ปลาดู
เขาเรียกปลาอะไรนะ อันแตง
มัน ไตอันแดง
ไตรอันแดง
ไตอันแดง
ปลาดุก ดูทุกคนน่ากินมาก
สีลิปเธอนี่เด่นมากเลยนะดาวนะ <laughs> มีกี่สีเนี่ย
มีเจ็ดสีค่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อย
เนี่ย อันนี้เป็นลิปพี่ดาวนะคะ ลิปฟินเวอร์ค่ะ สีสวยค่ะทุกคน เห็นไหม กินข้าวกินขนมจีนปากก็ยังสวยอยู่เลยค่ะ
อ่า
นี่นะ เนื้อมันบางเบาทาแล้วไม่รู้สึกหนักปากเลยค่ะทุกคน
จุดเด่นของลิปฟินเวอร์เนี่ยก็คือเนื้อบางเบา
ใช่
กันน้ำ
กันน้ำสีสวย
อ่าเป็นลิป matte ใช่ไหม
ใช่ เป็นลิป matte ข้อดีของลิป matte คือมันจะติดทนค่ะทุกคน
เออ
ถ้าถามว่าติดทนขนาดไหน กินข้าวกินน้ำมีหลุดไหม มีหลุดบ้างค่ะทุกคนเนี่ย กินขนมจีนก็มีหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติของลิปนะ
อะตอม
เวลาโดนน้ำมันอ่ะ มันก็มีหลุดบ้าง กินของจุกจิกจุกจิกก็มีหลุดบ้างค่ะ
อืม เออขายยังไงพี่ดาว
หนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ตอนนี้มีโปรนะ ถ้าสั่งในไทย สองแท่งส่งฟรีค่ะ ไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ด้วยนะคะวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
สั่งยังไงครับ
ช่องทางการสั่งซื้อก็จะมี Facebook TikTok Lazada Shopee สะดวกช่องทางไหนไปสั่งซื้อได้เลยค่ะแล้วก็คนกัมพูชาดูอยู่
อ่า
ถ้าอยากปากสวยเหมือนพี่ดาวอยากลองใช้ลิปฟินเวอร์ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ หรือไม่ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ คนลาวเด้อ คนลาวมีตัวแทนอยู่ที่สปปลาวแล้วเด้อ พิมพ์คำว่าสนใจเป็นภาษาลาว หรือบอกกับทักแชทมาได้เด้อนี่ เป็นลิปแบบนี้หนึ่งแท่งใช้ได้นานนะใช้ได้เป็นเดือนเลย
อ่า
สามารถทาผสมสีกันได้ กินขนมจีนปากก็ต้องสวยต้องแซ่บเด้อค่ะ
<laughs> ผ่านบ่ขนมจีน
แซ่บ ผ่าน แซ่บ ช่างมัน
ไม่ให้ให้ลองชิมแน่เป็นอย่าง
อืม
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ให้ลองมือ
เฮ้ย อุ้ยเห็นดาวกินบอกเลยเมื่อกี้แบบ น่ากินมากเลย
ถ้ากัดพริกตามแล้วถ้ามากเผ็ด
อืม
กัดพริกน้อยตาม
อืม มันจะออกหวานๆหน่อยนึง
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำยานี่เข้มข้นสมชื่อเลย เดี๋ยวลองกินผักนี้ดูมันคือผักอะไร
ดอกกระเจียววะเธอ
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นจังไดรสชาติขมบ่
มันเฉยๆเลยไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
กินง่ายดี อืมส่วนตัวเราให้เก้า
เห็นไหม
อืม อร่อย ใครมากัมพูชา มาลองกินได้นะทุกคนนะ เออ
ทุกคนเมนูนี้ต้องลองเลย เห็นในรูปนะมันน่ากินมากเราเลยสั่งมา
อันนี้เป็น ครั้งแรกเลย
ใช่ เซตนี้ประมาณ สองหมื่นเรียวนะคะ หรือประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละ
อ่ะ เดี๋ยวมาลองชิมดูนี่เขามีน้ำจิ้มให้
เอาน้ำจิ้มมาลูก ใช่
สองอัน นี่มาตั้งตรงนี้เลย
น้ำจิ้มอะไรผสมกันเหรอ
เขากินยังไงอ่ะ อันนี้
អនេះហឹរ
นี่เทสนี่
อ๋อเฮ้ออ๋อ เผ็ด เผ็ดอ๋อ แบบเผ็ด
ញ៉ាំញ៉ាំ
ยำ
អរេញ៉ាំចេះបានឆ្ងាញ់
ชะงัน
อ๋อ
ចាប់បន្លែមកមុខបន្តិចមុខតិចដាក់ចាន
อ๋อ ใส่ใส่ในนี้แล้วก็ยำๆแล้วก็กิน อ๋อ โอเค <laughs> นี่เอาลองอันนี้ลองอันนี้
ដាក់ដាក់ក្នុងចានហើយ
อ๋อ อย่างนี้ดาว
បងយកនំដាក់ក្នុងចានមកបងដាក់បន្លែ បងដាក់ ត្រី
ចូល ញោមញោម ដូចគ្នាចុះ
อ่า
បងស្រូច ស្រូច
อ๋อผสมกันใส่ใน
ប្រហុក ពីលើ
ใส่ในนี้ก่อน
ถ้วย
อ่า
อ๋อ นี่นี่ อ๋อ
อ๋อ อ๋อนี่นี่
อ๋อ แล้วก็ใส่ปลา
โอเค ออกุลจรัน
อากุล
<laughs> ใส่กินอย่างนี้ อ๋อ โอเค แล้วก็คนคนคนโอเค
อากุลจรัน
ออกุลจรันอ่าใส่เลยดาว
นี่เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้เพิ่งเคยกินนะ ครั้งแรก <laughs> first time first time <laughs>
เดี๋ยวมาลองกิน
อ๋อ นี่นี่นี่เขาจะทำอย่างนี้ แล้วก็ใส่ผักเข้าไป อุ้ยอุ้ยเอาไม่เป็นไร เออ
อ่ะ
แล้วก็กวาดลงเลย
ចាំតិចចិត្តប្រៃណាបង
ណាអត់អី ទេ
เออ โอ้ นี่ไง อ๋อ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เออ แล้วคน
อ๋อคุกคุก
คนคน เออ
โอเค
อ๋อ มันเป็นแบบเหมือนน้ำพริก <laughs>
เฮ้ย คล้ายๆอันนี้หรือเปล่าขนมจีนปลาร้าน่ะลูกใช่ไหม
เออ อันนี้ข้าว
ហឹរ
ហល់
ข้าว
ហឹរនេះអត់
អានេះអត់ហល់
อ๋ออาเท่าอ๋อ ก็คืออันนี้เผ็ด
อ๋อไม่เผ็ด
อันนี้ไม่เผ็ด อ่า
เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้กินครั้งแรกนะคะทุกคน คนกัมพูชาดูอยู่
เออ
อันนี้คือเมนูอะไร คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
อ่ากัมพูเชีย อ่า where is กัมพูเชียไตอันดากัมพูเชียไตอันดากัมพูเชีย
កម្ពុជា
อ่ากัมพูเชียอันนี้
នំបញ្ចុក កម្ពុជា
ន នំបញ្ចុក
อ๋อไม่
นมมาจากกัมพูชา
ไอเนี่ย
ត្រីអ
នំបញ្ចុកកម្ពុជា
នំបញ្ចុកទឹកប្រហុក
นมมันจอกตักปะหอกอ๋อ
นมมาจากตึกปะหอก
ก็คือหนมหนมจีนใส่ปลาร้าเออใช่หนมจีนใส่ปลาร้าคือหนมหนมมันจอก
นี่เหรอ
បង ច្រើនពេក
ตึกปะหอก
បាន ហើយប្រៃ
ប្រៃហ៎បង
อ๋อเขาบอกมัน
ប្រៃ ហ៎បងញ៉ាំតិចតិចសិនបង ញ៉ាំសិន ញ៉ាំសិនចាំអត់អត់បើ សាបចាំបង ថែមទៀត
อ๋อลองชิมก่อน เขากลัวเผ็ด
อ๋อ
<laughs> เขากลัวมันเผ็ดดาว
อ๋อ
นมมันจอกตึกปะหอก
អឺ
อ๋อ
បើប្រៃថែម
มิกอันร่วมกันเออ
อ๋อ
ប្រៃបង ថែមនំទៀតបាន
มาลองดูค่ะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไง กินครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เออ
อันนี้มีผักแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปแล้วก็มีขนมจีน
อันนี้เขาเรียกว่านมมันจอกตึกปะหอกก็คือไอ้อะไรนะขนมจีนปลาร้ามาลองชิมดู
อืม มาลองดู
เป็นยังไง
อืม
เฮ้ย
ไม่เลวเลยช่างงั้น
ช่างงั้น
อืม
ហើយបើ
เฮ้ย
បើស្ទើ ជូរ
คล้ายๆขนมจีนปลาร้าเลย
ទឹកជូរក្រូចឆ្មា
<laughs> อ๋อนี่นี่ใส่ใส่ไอ้นี่
อืม
อ่า
อืม ช่างงั้นน่ะ
<laughs> คุณแม่ชอบเลย
เฮ้ยอร่อยลุง
<laughs> ชอบเหรอ
อืม
มันเป็นเหมือนปลาร้าบ้านเราไหม
คล้ายๆหุยอร่อยอ่ะให้เก้าเลย
เออ เออ เก้าเลยเหรอแล้วเหมาะนะสำหรับคนที่แบบชอบกินผัก
เออ อืม อืม
นี่ เออ
เฮ้ยอร่อย
เป็นยังไงอันนี้เมนูนี้
เมนูนี้ผ่านค่ะ
ผ่านเลย
ให้เก้าเลย
เออ
สำหรับดาวนะสำหรับรสชาติที่ดาวกินดาวชอบอ่ะ
นี่ครับ นมมันจอกตึกปะฮอกอ่า
ใช่งั้นนะโอ้
<laughs>
เฮ้ยอร่อยนะ
นี่ เฮ้ยไม่เคยกินแบบนี้เหมือนกันนะ
อืม
เราอยากลองชิมดู ลองลองทำให้โอ้ดีนะเราสั่งปลามาสองอันนะ
ใช่
ใส่ใส่นี่ครับวิธีการ กินก็คือใส่ปลาเข้าไป ใส่ผักแบบเยอะๆเลย
เฮ้ยดีนะสั่งปลามาสองตัวเฮ้ยปลาเขาอร่อยอ่ะ
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าสองหมื่นเรียวเนี่ยจะเป็นได้ไม่เยอะแต่ดู
เออ
อันนี้กินน่าจะกินได้เกือบสามคนเลยนะ
ใช่
ขนมจีนเยอะมาก
เป็นเซตค่ะ
อืมอุ้ยเปิดโลกมากแล้วอันนี้
ใช่ครั้งแรกเลยนะอันนี้เอาผักนี้ไหม
นี่ครับก็จะใส่เอามาเลยใส่มาเลย
เฮ้ยมันคล้ายๆขนมจีนปลาร้าแต่ว่าแบบ
เออ
ปลาร้าที่นี่มันจะแบบรสชาติแบบ ไม่มันกลิ่นไม่แรงอ่ะ
อ่านี่ครับใส่ผักเข้าไป อ่ะเดี๋ยวดาวราดให้หน่อย
ถ้าเอาเผ็ดปะ
อ่าเอาเผ็ดหน่อยสักหน่อยนึงแต่ไม่ต้องเยอะเกินนะ อืมนี่ครับแล้วก็ราดเป็นอันนี้เป็น ปลาฮอกนะครับ ปลาฮอก <laughs>
ดีนะเขามีน้ำให้ล้างด้วย
นี่นี่เขามีน้ำให้ล้างมือ
มา คนให้
คนเลย
เดี๋ยวเราคนให้
เดี๋ยวมาดูนะ
เธอต้องติดใจฉันว่าเธอต้องชอบแน่นอน
โอ้ เฮ้ยมันน่ากินมากเลยนะ
ใช่
แล้วไอ้เนี่ยอะไรนะ เนี่ย เป็นแบบปลาร้าแต่ว่ามันจะเป็นแบบความเผ็ดหน่อยๆ
เขาปรุงมาแล้ว
เออแบบพร้อมกินเลยอ่ะ
อืม
ขอลองชิมหน่อย
អត់ទិញទេអូន
อุ้ย นี่ครับ ครั้งแรก อ่าอะไรนะนมมันจ๊อกปลาฮอก
อ่ะ ขนมจีนปลาร้า
อืม เหมือนกินข้าว กับไอ้เนี่ยไอ้แก้วปลาแดกบานเฮ้า
คลุกขนม เออ
อืม
น้ำน้ำพริก
ถ้าแบบคนอีสานเนอะไอ้ไข่แก้วปลาแดกบานเฮ้าแต่ว่าอันนี้เขามากินขนมจีนเออ ใช่งั้นเออ
ចង់ឲ្យអ
อันนี้เขาแนะนำอะไรอ๋อ
មួយឆែមួយប្រកែ
อันนี้ก็อร่อยเขาบอก
<laughs> เขาบอกอันนี้ก็อร่อย
អឺ
นี่นี่อันนี้
ឆែមួយក៏ឆ្ងាញ់ដែរ
นี่อันนี้ก็อร่อย นี่ครับ อยู่ที่อะไรนะ
មួយប្រកែ ហាសិបបាត
เปรี้ยวอะ
เปียดะนะครับเมืองเสียมเรียบนะครับ อืม นี่ดาวอร่อยเลย
อร่อย มันเข้ากันเนาะ
อืม
ตอนแรกเห็นแบบนี้คิดว่าเฮ้ยกินยังไง
ใช่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเขาไม่มีน้ำยามาให้อ๋อเขากินกับอันนี้เองเป็นกับอะไรนะน้ำปลาร้าหรือว่าปลาฮอก
<laughs> กินกับปลาดุกอะมันเข้ากันมากฉีก
อืม
เนื้อปลาดุกใส่
อืม อืมลุย
ក្តាំង
ไม้กระดัง
ចា
อ๋อนี่มันเป็น
ใบ
បាយក្តាំង
เอาบายกระดังก็คือข้าวไหม้ข้าวข้าวแฮม
ใบกระดัง ข้าว ข้าว ข้าวแฮมบานเฮ้าเป็นบ่
เออไทยแลนด์ข้าวแฮม เออ
อืม ข้าวก้นหม้อแน่เลยที่มันแบบ
ใช่ใช่
เนี่ย
เขาให้ลองชิมดู
អានេះញ៉ាំ ជាមួយនេះបាននេះ
อืม
อ๋อนี่กินกับขนมจีน
อ๋อ
เฮ้ยลองดูลองดู
อ๋อกุญจรัน
อ่าเขาเขาเอาให้มาลองดู
มาลอง
อันนี้กินกับขนมจีน
อันนี้ อันนี้ข้าวแฮมนะคะ <laughs> บ้านเฮาเอิ้นข้าวแฮม
เลยนะเอ่อบายกระดัง
បាយក្តាំង
บายกระดังบายกระดังนะภาษากัมพูชานะบายกระดัง
ใบกระดัง พี่เขาบอกว่าให้ลองกินกับ ส้มตำดู
เออ
จะเป็นยังไง
นี่ ใช้มือเลยแสบๆด้วยขออนุญาตใช้มือด้วย อื้อหือ
อืม
เป็นไง
มันมันเข้ากันนะลุง
เหรอ
มันมีความกรอบอืม
เออ
อืม
เฮ้ย
ถ้าบานเท่ากับข้าวเหนียวจำแม่นบ่
แมนอันนี้เขาจะเป็นข้าวอะไรนะข้าวแบบก้นหม้อ
จะอันนี้ ข้าวกระดัง
เหมือนเหมือนข้าวแบบกรอบๆวะเนาะ
อืม
เฮ้ยมากินกับส้มตำข้าวเฉยเลย
ตอนเด็กเราชอบมากเลยนะตอนยายหุงเสร็จแล้วเราชอบแบบ ข้าวที่มันแบบก้นหม้อแล้วมันแบบกึ่งไหม้อะเนาะ
เออ
เออมันจะมีความหอม
นี่ อื้อหือ
ตอนนี้อร่อยมาก
<laughs>
ស្អាត
โอ้เขาบอกอะไรนะ
โอ้ ขอบคุณจรัน
สะอาดด้วยคะเนี่ย <laughs>
ស្អាតមកបងទេបងក៏ស្អាតជាង
เออเขาบอกว่าดาวสวย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะออกุญจรัน
ออกุลจรัน
តែមិនខ្ញុំឃើញបងចូលខាងនោះបងនោះខាងមកពីខាងថៃនោះមកគាត់មកញ៉ាំអីនោះបដា
อ่า
อ๋อ
ឃើញបងនៅខាងនោះសាមិញ
อืมเขาบอกว่าเหมือนเห็นคลิปตรงที่ขายขนมตาล
<laughs>
ខ្ញុំឯង តាមភេកបងតើ
ตะเนิด
เออ
ឃើញអូទៅឃើញបងបងញ៉ាំតែញ៉ាំតាមមិត្ត
ยำยำ
ยำนมตะนด
ចា
<laughs> เออ
តោបើភ្លើង
ลุงเอาปลาดุกให้เองหน่อยตัวหนึ่ง
ម៉ែអើយ ម៉ូតូបើ ភ្លើង
ฮะ
สั่งปลาดุกให้หน่อยตัว
เอาแล้ว <laughs> เบิ้ล ตายอันแดงมุย
มุยแต่อันแดงมุย
<laughs> มุย
យកមួយទៀតបង
แม่มุยมุย
มุย
มุย
เนี่ยมุย
เอาอีกมุย <laughs> ช่างงั้น
อร่อยอ่ะ
โอ้จะเลื่อนอาหารแทบมือนี้วะเอาขอน้ำนะ อ่า
มาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
เอากุญจรัน
เอากุนจรัน
ตัวที่สาม
นี่ ตัวที่สาม เออ อิ่มแล้วก็นั่ง <laughs> ใน
อิ่มแห้ง
ในใจก็อยากนอนแหละ
อย่ามากดไหลย้อน
กลัวไปกดไหลย้อน
อุ้ยแซ่บแห้งแม่ลุง เธอว่าเท่าไหร่
<laughs> ช่างงั้นนะ
អើ
ใช่งั้นน่ะ
លុយ អើលុយខ្មែរប ួនម៉ឺនប្រាំពីរពាន់
<laughs>
มองเป็นเลย
អើទៅ ថែមត្រីមួយទៀតណោះ
ให้เขากดให้ดูหน่อย
ทุกคนมาทายกันวันนี้เรากินหมดไปเท่าไหร่มาคอมเมนต์กันเราว่าประมาณสี่ร้อยคุณลุงเขาจดให้อยู่
เออ อ๋อ นี่ครับคุณลุงเขาจดให้อยู่สี่หมื่นเจ็ด ฮะ
สี่หมื่นเจ็ดพันเรียว
สี่หมื่นเจ็ดพันเรียวโอ้ประมาณสี่ร้อยเฮ้ยดาวไทยถูก
ใช่เห็นไหม
เออนี่ครับบนนี้ประมาณสี่ร้อยบาท
สี่หมื่น
กินแบบ จุกเลยนะ อ่ะ
เฮ้ยทุกคนร้านนี้อร่อย
ชอบมากเลยอะไรนะไอ
อันนี้เซนี่อร่อยใช่งั้น
เขาเรียกนะ เขาเรียกอะไรนะนมมันจอก ตึกตึกปะฮอกอ่านมมันจอกตึกปะฮอก
นมนมมาจากตึกปะฮอก
อร่อยครับทุกคน
งั้น
โอเคออกุลจรานออกุลจรานออกุลจราน
โอเค ออกุลจรานสุขสำบาย ออกุลจราน
<laughs>
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> นี่นะครับร้านนี้นะครับที่เรามากินนะไม่รู้ชื่อร้านอะไรนะอยู่ริมทางเลยตกสบายตกสบาย <laughs>